2 นอน 2 จอด 2 ห้องน้ำ 20 ตารางวา DeHome by เจโฮมขอเชิญพบกับหมู่บ้านธราดลธัญบุรีคลอง7หลังนี้เลย ท่านไหนได้เป็นเจ้าของหลังนี้นะครับ ถือว่าคุ้มและครบเครื่องมากๆนะฮะ character ของหลังนี้เรา renovate ให้เป็นทรงโมเดิร์นนะฮะ แต่เน้น option เน้นฟังก์ชันใช้สอยให้ได้มากที่สุดนะครับ ได้ถึง 2 จอด 2 ห้องนอน และ ท่านไหนที่ชอบนั่งห้องน้ำนานๆ ไม่ต้องกลัวสมาชิกท่านอื่น เรียกแล้วนะครับว่า โอ้ยเข้าห้องน้ำเสร็จหรือยังนะครับ ไม่ต้องกังวลตรงนี้เลยนะครับ ห้องน้ำเราจัดให้ห้องน้ำของใครของมันนะครับ ได้ถึง 2 ห้องน้ำเลยนะครับ ถือว่าครบเครื่องและตอบโจทย์ด้วย location ของหลังนี้นะฮะ ได้ถนน main อนาคตจะให้คุณพ่อคุณแม่ค้าขายเล็กๆน้อยๆหรือขายของชำจิปาถะได้ ทั้งหมดหลังคาเราทำอะไรให้บ้างนะครับ เรายกสูงนะครับรถที่เป็นสาย Delivery หรือสาย Camper Van นะครับ จอดได้สบายๆเลยนะครับ ระแนงซ้ายขวาตีให้โปร่งๆนะครับ อากาศ flow ตลอดนะครับ และความเป็นส่วนตัวความ private ของทุกสมาชิกที่อยู่ในตัวบ้านนะครับ ประตูหน้าบ้านติดตั้งให้เป็นบานเฟียมภายนอกมองเข้ามาไม่เห็นเราเราได้ความเป็นส่วนตัวละ แต่คนที่อยู่ในตัวบ้านไม่อึดอัดแน่นอนนะครับ สามารถ take view หน้าบ้านได้ ใครไปใครมาอากาศก็ยังโปร่งโล่งอีกด้วยนะครับ บรรยากาศดีต่อใจ พื้นกระเบื้องนะครับ ปูให้เป็นลายคอนกรีตสแตมป์สลับกับตัวหญ้าเขียวๆ ได้ feel อารมณ์แบบเหยียบยอดหญ้าเลยนะครับ แล้วก็ก๊อกสวิตก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เรามี option พิเศษเป็นท็อปปิ้งให้ลูกค้านะฮะ ถ้าไหนที่จองก่อนสิ้นปีนี้นะครับ แถมชุดปั๊มน้ำแทงน้ำให้ ไปเลยหน้าต่างมูจิตรงนี้นะฮะก็จะอยู่บริเวณ ห้องนอนห้องที่ 1 ของบ้านหลังนี้นะครับ ชุดปลั๊กสวิตเดินมารอให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีปลั๊กสวิตอีกนะครับ สวิตช์แสงก็อยู่ให้ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดนะครับ Home Welcome มีให้ตรงนี้นะฮะตรง เหนือชานพักบันไดนะครับ กระเบื้องก่อนที่จะเข้าไปยังตัวห้องโถงนะครับ กระเบื้องเราก็จัดให้เป็นโทนเข้มขึ้นมาเพื่อ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่แบบว่าอาจจะเผลอเลยนะฮะก็จะรับรู้ว่าควรจะยกเท้าให้สูงขึ้นลดการเกิดอุบัติเหตุภายในครอบครัวนะครับ ตัวประตูโถง ทางเข้าตัวบ้านนะครับ ก็เป็นกระจกบานใหญ่เป็นประตูสไลด์ เป็นกระจกเขียวตัดแสงนะครับ ไปดูในตัวบ้านกัน ในตัวบ้านนะ อันนี้จะเป็นโซนโถงของตัวบ้านนะครับ ก็สามารถแบ่งเป็นโซน ทานข้าวได้ แล้วก็โซนนู้นก็เป็นโซนนั่งเล่นได้ทั้งหมดนะครับ ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่1นะครับ ก็จะได้กว้างเลยนะครับ 5 เมตรคูณ 3 เมตรครึ่งนะฮะแล้วก็มีหน้าต่าง pop-up ให้ด้วยนะครับ เป็นบานไม้ pop-up แบบนี้เลยนะครับ ส่วนห้องนอนห้องที่2นะครับ ก็จะ มีความพิเศษนะครับไซส์จะไซส์เดียวกันกับห้องนอนห้องที่1นะครับ แต่ว่ามีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็สร้างความสะดวกให้กับสมาชิกที่อยู่ห้องนี้นะครับ ติดพัดลมดูดอากาศให้เรียบร้อยนะครับ เอาละครับ แล้วก็ขยับมา ต่อเนื่องมายังตัวครัวนะครับ ครัวเราก็จะวางไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับ ปูกระเบื้องเป็นลายโทนไม้มินิมอลให้นะครับ แล้วก็มีโซนซักล้าง ด้านในสุดนะครับ เจาะช่องแสงแล้วก็ติดพัดลมระบายอากาศในครัวให้เรียบร้อยเลยนะฮะ แล้วก็ถอยออกมานะครับ ห้องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องที่2ก็จะวางไว้ให้ตรงนี้นะฮะก็สามารถใช้ร่วมกันตรงนี้ได้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองที่มองจากตัว หลังบ้านออกมายังตัวหน้าบ้านนะครับ ก็ได้ความส่วนตัว แล้วก็ด้วยการออกแบบของบ้านหลังนี้นะฮะเราเน้นความโปร่งความสูงนะฮะสเต็ปเดิมของตัวฝ้านะครับ แค่ปลายมือของเจโฮมนะครับทำให้คนที่อยู่ในตัวบ้านไม่ได้มีความรู้สึกว่าโดนกดทับนะครับ หมู่บ้านธารดลธัญบุรีคลอง7นะฮะถนนเมน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 จอดในตัวบ้านนะครับโปรโมชั่นพิเศษมากๆ ค่างวดไม่ถึง 3,000 บาทนะครับ ขอรายได้ 9,000 บาทขึ้นไปนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านสวยๆ รีโนเวทถนนเมนทำเลค้าขายหลังนี้กันได้แล้วนะครับ ชอบคอนเทนต์การรีโนเวทบ้าน การตกแต่งบ้านนะครับ ฝากไลค์แชร์ Subscribe และส่งให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ